ASUNGHA REVIEW พูดคุยเรื่องข่าวสารประกันสังคมไปดูกัน ตารางจ่ายเงินชราภาพนะครับ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะครับ ส่งประกันสังคมมา สิบห้าถึงสิบหก ปี ในตารางได้ สามพัน ถึง สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงนะครับ ไปยื่นขอรับบำนาญจริงๆนะครับ กลับได้เพียงเดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทเองมันเพราะเหตุใดทำไมถึงไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้หรือไม่เหมือนกับในตารางนะครับ ที่ทางแอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบกันครับ ถามว่าตาราง สามพัน ถึง สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ หลายท่านนะครับ ไปดูเอาจากตารางฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่นะครับ สิบห้า ปีได้ สามพัน บาท ส่ง สิบหก ปีได้ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่งตารางนี้ไม่มีผิด ตารางนี้ถูกต้องแล้ว แต่ในความหมายคือในการคำนวณจริงๆนะครับ ของประกันสังคมเนี่ย เขายึด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ใช้เป็นฐานในการส่งเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง นั่นหมายความว่าเขาจะเอา หกสิบ เดือนสุดท้ายนี่แหละมาเฉลี่ยกันนะครับ แล้วไอ้ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบอะฐานในการคำนวณเงินสมทบคืออะไร ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จะใช้ฐานเงินเดือนของคุณสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในการเป็นฐานเงินสมทบนั่นเองนะครับ ซึ่งเงินเดือนของแต่ละคนไม่เท่ากัน และแต่ละปีของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วยเช่นเดียวกัน บางคนเริ่มงานมาเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน พอผ่านไปอีกปีหนึ่งเงินเดือนอาจจะขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ผ่านอีกปีหนึ่งเงินเดือนอาจจะขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ผ่านอีกปีหนึ่งเงินเดือนขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ก็เป็นไปได้นะครับ พวกนี้มันเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นพอฐานเงินเดือนแตกต่างกัน เป็นผลให้เวลามาคำนวณบำนาญจะยึดฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไอ้ฐานเบสิกแบบเนี้ยไม่ได้นะครับ ยึดฐานนี้ไม่ได้ แล้วจะยึดฐานไหนและคำนวณยังไงหาแบบไหน วันนี้มีคำตอบกัน เพราะนั้นไปกันให้สุดเลยนะครับ มานะครับ ส่งประกันสังคมมา สิบห้าถึงสิบหก ปีโดยประมาณ ฐานเงินสมทบไม่เท่ากัน อันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะ ว่าฐานเงินสมทบไม่เท่ากันในลักษณะแบบเนี้ยนะครับ จะคำนวณยังไง ก่อนอื่นเนี่ยผมแจงฐานเงินสมทบในแต่ละปีมาก่อน เนื่องจากว่าเงินเดือนผมขึ้นเป็นรายปี เพราะนั้นในแต่ละปีมันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ และก็ไม่เท่ากันในแต่ละปีนะนอกนั้นมันภายในปีนั้นนะเท่ากันหมดนะครับ แต่พอผ่านไปอีกปีนึงมันจะขึ้นมานะอ่ะมาดูกัน ปีที่หนึ่งเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท คูณ สิบสอง ก็ตกปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ปีที่สองเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ คูณ สิบสอง ตกปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ปีที่สามเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คูณ สิบสอง ตก หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ปีที่สี่เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับตก หนึ่ง แสนห้าหมื่นหกพัน บาท ปีที่ห้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท คูณสิบสอง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท คราวนี้เมื่อเราได้รับแล้ว นะครับ เราเอามาบวกกันเลย แสนสองหมื่น แสนสามหมื่นแปดพัน แสนสี่หมื่นสี่พัน แสนห้าหมื่นหกพัน แสนหนึ่ง หนึ่งแสนหก หมื่นสองพัน รวมแล้วได้เจ็ดหมื่น เอ่อ เจ็ดแสนสองพัน ไม่ใช่ เจ็ดแสนสองพัน โทษที เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ รวนไปหน่อย เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ คราวนี้เอา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทหาร หกสิบ นะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นี่คือฐานที่แท้จริงของประ ของเรานะครับ ฐาน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นี่คือฐานที่แท้จริงของเรา เพราะฉะนั้นเราได้ฐานที่แท้จริงแล้วเราเอาไปเข้าสูตรคำนวณนะครับ มา หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เท่ากับ สองพันสี่ร้อย บาท เราได้บำนาญ สองพันสี่ร้อย บาท นี่คือข้อมูลจริงนะครับ ที่เราจะได้รับจริงๆ คราวนี้ถ้าเกิดส่งมา สิบหก ปีได้เท่าไหร่ล่ะนะครับ ผมก็ลองมาส่ง สิบหก ปี ฐานเท่าเดิมนะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ วิธีการคิดนะ เนื่องจาก สิบหก ปีเนี่ยมันเกินมา หนึ่ง ปี หรือเกินมา สิบสอง เดือน ทุกทุกๆส่วนเกินที่เกินมา สิบสอง เดือนได้เพิ่ม หนึ่งจุดห้า เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งจุดห้า เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ได้ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ได้รับบำนาญตัวนี้ไปเลยตลอดชีวิตนะครับ เห็นอะไรไหมนะครับ เราจะเห็นว่าด้วยฐานเงินสมทบนะครับ ที่แตกต่างกัน นะครับ มันจะทำให้ ได้รับบำนาญที่ต่างกันด้วยนะครับ ฐานเงินสมทบแตกต่างจำนวนปีที่แตกต่างก็ได้บำนาญที่แตกต่างกันด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นบำนาญที่คิดจริงๆ หรือจะให้ผมคิดให้จริงๆ เราก็ต้องเอาข้อมูลมากางกัน ข้อมูลจริงๆที่ได้กันนะครับ คือ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยคุณเท่าไหร่กันแน่นะครับ หรือใน หกสิบ เดือนเนี่ยนะครับ ในแต่ละเดือนมันเท่าไหร่ เอามาแจกแจงเป็นรายเดือนเลย ก็คิด คำนวณออกมา ได้ตรงเป๊ะนะครับเพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะนำเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายไปคิดคำนวณแบบนั้นทำไม่ได้นะ แบบนั้นทำแล้วเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ บางคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตั้งแต่เริ่มไปจนสุดเลย อันนั้นนะเขาทำได้เพราะเงินเดือนเขาเกินฐาน พอเงินเดือนเกินฐานแล้วก็ยึดตามฐานไง ยึดตามฐานมันก็คำนวณได้เป๊ะ แต่เงินเดือนบางท่านมันไม่ตรง มันไม่ ตามฐานสูงสุดนะครับ มันเงินเดือนขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ย ย้ายงานก็ลง ย้ายไปอีกที่ก็ขึ้นอะไรเงี้ย มันแตกต่างกัน เพราะนั้นจะคำนวณให้ดีต้องกลางนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่ นะครับ เอ่อ ห้า นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง ถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หก นะครับ ไม่ใช้ ไวไฟ สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ด นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะ เช่นทุกๆสามเดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะ เขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำ ไม่ดีอะนะ ทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืม จำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับ จำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาด เพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับ เพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่น ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เลขบัญชีธนาคาร ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ บัตรเดบิตต่างๆ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ เช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้ รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม